สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะดิฉันหยกมณีพลอยนะคะ จะได้พาทุกท่านมาชมบรรยากาศของศิรานานะคะ ว่าวันนี้เราจะมีบรรยากาศอะไรบ้างนะคะ วันนี้ก็จะเป็นในการเปิดบารมีของวิชา3ของเรานะคะ ที่ด้านหลังจะมีกิจกรรมมากมาย ที่ให้ท่านทุกท่านได้ชมบรรยากาศค่ะ ตอนนี้นะคะสิ่งที่อยากจะถามนะคะว่า มีความคาดหวังยังไงบ้างนะคะกับการมาครั้งนี้ค่ะ
ค่ะก็มีความคาดหวังว่าถ้าเปิดวิชาสามอะไรอะไรจะดีขึ้นนะคะก็ ประมาณว่าเราจะได้รู้ว่าองค์เทพองค์ไหนคุ้มครองเราแล้วก็วิธีการบูชาวิธีไหว้ แล้วก็เพิ่มเขาเรียกว่าอะไรอะคะเพิ่มการปฏิบัติให้มากขึ้นเวลากลับไปบ้านเหมือนอาจารย์เขาจะสอนนะคะ
ก็สำหรับที่นี่นะคะครูบาอาจารย์หลายท่านนะคะ มีความชำนาญแล้วก็มีความเก่งอยู่ทุกท่านเลยนะคะ ที่จะให้ความรู้แล้วก็ปรึกษานะคะ ก็ในฐานะที่คุณหยกนะคะ เป็นอยู่ในชมรมด้วยนะคะ ก็ขอขอบคุณคุณนิวมากนะคะ ที่ได้ให้การสัมภาษณ์เกี่ยวกับบรรยากาศในงานค่ะ ขอบคุณค่ะ มีความรู้สึกยังไงบ้างคะสำหรับในการ ดูแลบำบัด ผู้สนใจอะค่ะ
ก็ สิ่งที่ทำก็คือเราทำด้วยจิตเมตตานะฮะเราก็อยากให้ทุกคนมีสุขภาพดีใครนี่มีปัญหาอะไรเราก็อยากจะให้เขาหายนะฮะส่วนใหญ่ อาการทางกายนี่มันมาจากอาการทางจิต ทีนี้เวลามาบำบัดนี่เราก็จะให้เขารักษาจิตเขาไปด้วยนะฮะเราจะสอนธรรมะเขาส่วนหนึ่งทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นไปตามกฎแห่งกรรมเราจะสอนให้เขารู้จักกฎแห่งกรรมให้เขารู้จัก เหมือนกับมีเมตตา ช่วยเหลือชีวิตคนช่วยเหลือชีวิตสัตว์อะไรอย่างนี้นะฮะก็จะมุ่งเน้นธรรมะเข้าไปด้วย นะครับ
ขอบคุณอาจารย์พี่ใหญ่มากเลยนะคะค่ะค่ะ